กลางลานวัดเก่าในโคราช เสียงกลองมวยดังสะเทือน ชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนยืดหลังตรง สายตานิ่งแน่ว เขาคือยังชายหนุ่มผู้ฝึกมวยคาดเชือกมาตั้งแต่เยาว์วัย ฝีมือ กล้าแกร่ง จนทุกคนต้องหลีกทางให้ ในวันที่โชคชะตาหมุนเปลี่ยน เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เสด็จผ่านมา ทอดพระเนตรการชก เมื่อพระองค์เห็นลีลามวยของชายหนุ่ม ทรงตรัสกับข้าราชบริพารว่า ชายผู้นี้มีสายเลือดนักรบอยู่เต็มตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง เรือหลวงลอยนิ่ง ท่ามกลางคลื่นลมแรง เสด็จเตี่ยทรงแจกผ้าประเจียศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สุข แล้วตรัสถามผู้ใดกล้าทดลองลงทะเล ฝูงฉลามเวียนวนอยู่ใต้ผืนน้ำ ทุกคนเงียบ ยกเว้นเพียงเขา ยังยืนขึ้น เดินไปยังขอบเรือโดยไม่ลังเล ชายหนุ่มก้าวลงสู่ท้องทะเล ผ้าประเจียดผืนเล็กแนบอกแน่น ฝูงฉลามเวียนรอบตัวเขา ราวกับรับรู้พลังบางอย่าง เขาลอยตัวอยู่กลางทะเล สงบ ไม่ไหวติง เสด็จเตี่ยทอดพระเนตรภาพเบื้องหน้า แล้วตรัสขึ้นด้วยเสียงมั่นคง ชายผู้นี้หาญกลางเวที และหาญกลางทะเล ตั้งชื่อให้ว่า ยังหาญทะเล